I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
เดี๋ยวกินวันนึง
ติดไฟโลกไอ้หนู
อีฟิลไม่อยู่ใจเย็นใจเย็น
เอาไอ้เหี้ย
เคลียร์ได้เหมือนจะโหดอ่ะ
เคลียร์อย่างหล่อยัดแม่
พี่ตัง พี่หมอแม่งเคลียร์ติดไฟหมดทุกลูกแต่ยิงไม่ได้ แม่งมาโยน
บนโดนระเบิดสุดบนโดนระเบิดสุด
แม่งโยนตุ้ม
โอ้ยควายเคลียร์เองชงเองไอ้สัส
สองลูกกระโดดเข้าไปโป๊ะ
เอาไอ้เหี้ยแล้วใครเอาระเบิดมาเนี่ย
มาแล้วมาใจเย็น
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ยอมโดดลงไอ้สัตว์เอ้ย
อะไรกด F กด F คนลาวอ่ะ
พี่ตังเป็นไรพี่
กดแล้ว
กะแล้วก็เท่ๆหน่อยลงแล้วแบบว่ากด F อ่ะ ไม่ทันโดดเลยไอ้เหี้ย
คือพี่ตัง หันไปหาหน้าเหมือนเดิมมาเหรอ
แบบว่ากด F ลงแท่นเท่ๆหน่อยอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
ลาวเลย
มันลอกเลยสัตว์ เอ้าไอ้เหี้ย ไม่ยอมโดดลงไอ้สัตว์เลย